Jet, Jet, I've done so many takes. Like six takes already, and I get all so close, and then I screw it up. สวัสดีครับทุกคนเอ่อวันนี้จะแรปเป็นภาษาไทยให้ฟังหน่อยนะครับอ่าเป็นเพลงของ Z-Hot Feat Zero นะครับ ชื่อว่า The Deepest From the Deepest Corner นะครับ ก็จะเริ่มเลยแล้วกัน ยิ่งพูดก็ยิ่งเพี้ยนนะครับ ยิ่งพูดผิด so let's just get it going. เราจะไม่ลอง ad lib ตอนต้นนะฮะ มันมันเสี่ยงไป It make it screws me up. อ่ะ Let's do it. Let's do it. หากนึกแล้วที่จะเดินอยู่บนเส้นทางที่มันยังดูแปลกกูนี่แหละจะฉีกสังคมให้มันกระจายกับทางที่กูแหวก ชีวิตตรงแรกกูยังแหกปากกับสิ่งที่ยังคิดยังไม่หยุดกับสิ่งที่เลือกถ้ายังไม่ถึงจุดที่จะพิชิต บนทางเดินของคนเราความเห็นมันต่างกันบัญญัติหนึ่งไว้กูไม่เคยใช้เพราะกูไม่ได้ชอบมัน ยังเก็บจำในความรู้สึกที่เจ็บช้ำเก็บกดและจดจำมาเก็บพ่นให้ออกมาเป็นคำมองอนาคตระยะทางในวันข้างหน้าเราจะมีสักกี่คนที่กลับย้อนมองอดีตที่พลั้งพลาด ในสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นทำไมมันช่างอยากเย็นทำไมมันช่างลำเค็ญสิ่งที่อยากเป็นพยายามจนเลือดตาแทบกระเด็น นั่นคือเพลงให้มึงฟังเอง คงไม่นานสักพักเดี๋ยวคนเขาก็เอาไปลือเอง ยังมีคนเพลงยังเชื่อเวลาที่ฟังเพลงถึงเล่าออกจากชีวิตให้มึงพิสูจน์นั้นบอกได้ชัดเจน